นี่คือดอกลำโพงเสียงกลาง 4 นิ้วที่เหมาะกับมือใหม่ เพราะว่าได้เสียงค่อนข้างที่จะใสขับง่าย หน้าดอกกันน้ำราคาดีด้วย โดยดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ DECCON ในชื่อรุ่นว่า DC-S410 โดยทางแบรนด์ DECCON เขาก็จะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับผมเขาก็ขายพวกเครื่องเสียงเบตเตอร์เลตเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเสียงฟังในบ้าน เครื่องเสียงกลางแจ้ง เครื่องเสียงในอาคารนอกอาคาร หรือว่าในพวกห้องประชุมเขาก็ขายหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีพวกไมโครโฟนด้วย โดยดอกตัวนี้เขาก็จะมีราคาขายประมาณสักดอกละ 90 บาทเองนะครับผมถือว่าเป็นราคาที่ถูกเอามากๆนะครับแอดแมวก็เลยบอกว่าเหมาะกับมือใหม่สุดๆครับโดยดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีหน้าดอกที่สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าหน้าดอกของเขามันไม่ใช่กระดาษนะครับผมมันจะเป็นพลาสติกทั้งตัวหน้าดอกแล้วก็ตัวหมวกนะครับคุณสามารถเอาไปทำพวกตู้ลำโพงคอลัมน์ทรง tower เอาไปตากแดดตากฝนได้นะครับผมหรือว่าเหมาะกับมือใหม่เพิ่งเข้าวงการนะครับผมเพราะว่าดอกลำโพงตัวนี้มีราคาที่ถูกคุณเอาไปใส่ในตัวตู้ แล้วก็เอาไปเล่นสงกรานต์ได้ด้วยครับแล้วก็ในส่วนตัวโครงของเขานะครับผมก็จะเป็นโครงปั๊มทรงสูงแบบนี้นะครับผมมีช่องลมขนาดใหญ่แล้วก็ตัวไว้ของเขาก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่ 8 โอห์มนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น 8 โอห์มแต่ว่ามันไม่ได้ขับยากนะครับดอกลำโพงตัวนี้ค่อนข้างที่จะขับง่ายมากๆสำหรับตัวแม่เหล็กของเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆครับเพราะว่าเขาจะมีขนาดถึง 80คูณ15 มิลกันเลยนะครับผมถือว่าได้ขนาดแม่เหล็กที่ใหญ่เกินราคาครับแล้วก็ตัวตูดดอกของเขานะครับผมก็จะมีสติกเกอร์ติดให้ด้วยครับดอกตัวนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงประเภท Woofer นะครับให้เสียงย่านกลางต่ำแต่ว่าที่แอดแมวไป test มาเขาก็จะเด่นที่ตัวย่านกลางสูงครับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีการรองรับกำลังขับอยู่ที่ 100 วัตต์ max ครับแล้วก็จะมีตัวค่าอิมพีแดนซ์ให้ที่ 4-8 โอห์มแต่ว่าแอดแมววัดมาแล้วมันเป็นดอกละ 8 โอห์มนะครับผมแล้วก็ตัวขนาดไว้คอยของดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นไว้คอยอยู่ที่ 19 มิลครับสำหรับน้ำเสียงของดอกตัวนี้ก็ประมาณนี้เลย
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้างที่นาขอสั่งก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมผ้าไตร และปฏิบัติแบบองค์พระสงฆ์ไทย ก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
เรื่องเสียงของดอกลำโพง DECCON ตัวนี้เขาก็จะเด่นไปที่ตัวย่านกลางสูงนะครับ เสียงกลางเสียงคนร้องก็ค่อนข้างที่จะใสรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะดีครับ ส่วนเสียงสูงเสียงแหลมก็สามารถตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากครับ สุดราวๆสัก 10K เฮิรตซ์เลยก็ถือว่าเก็บรายละเอียดย่านสูงได้ดีครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้แอดแมวมองว่าเขาเหมาะกับมือใหม่สุดๆนะครับผมถ้าคุณสนใจอยู่ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหาครับสามารถกดที่ตะกร้าได้เลย หรือว่าถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มได้ที่ช่องวิญญาณแมวเทียบแดงครับผม